Let the Bullets Fly คนท้าใหญ่ หนังแอคชั่นสุดมันเรื่องล่าสุดของซุปเปอร์สตาร์เอเชีย โจวเหวินฟะ นี่คือหนังที่ได้ชื่อว่า เป็นสามก๊กแห่งยุคเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ นอกจากความสนุกแบบครบเครื่องแล้ว Let the Bullets Fly ยังเป็นภาพยนตร์ที่เปิดตัวในสัปดาห์แรกสูงที่สุดตลอดกาลหรืออาจเรียกได้ว่า เปิดตัวด้วยรายได้สูงสุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์จีน ทำลายสถิติของแชมป์เก่าอย่างอวตารลงอีกด้วย
อย่างที่ผมรู้สึกได้เหมือนกันฮะคือดูแล้วรู้สึกว่ามันเพลินมันตามเขาไปได้แล้วมันรู้สึกว่าหนังมันพาเราไปได้มันมีหลอกเราไปทางนู้นหลอกเราไปทางนี้แล้วเราไปเดาไม่ได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในฉากต่อไปฮะ
นอกจากความยอดเยี่ยมด้านรายได้แล้ว หนังยังได้คำนิยมที่ยอดเยี่ยมการันตีว่า ห้ามพลาดจากนักวิจารณ์ทั่วโลก อีกทั้งยังเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นสุดตระการตาโดยฝีมือวิลเลียมชาง ผู้ออกแบบงานสร้างคู่ใจของหว่องคาไว ซึ่งจากความยอดเยี่ยมที่เป็นที่สุดในทศวรรษ ได้ทำให้ Let the Bullets Fly คนท้าใหญ่ ถูกฮอลลีวูดทุ่มซื้อสิทธิ์เป็นเงินถึง 300 ล้านบาท ซึ่งเป็นสถิติการซื้อที่แพงที่สุด เหนือกว่าที่ Infernal Affairs เคยทำไว้
มันเป็นหนังจีนที่มีรสชาติใหม่ฝีมืออย่างโจวเหวินฟะก็รู้อยู่แล้วว่าก็เล่นได้ดีมากฝีมือเขา ระดับพระกาฬทีเดียวคอหนังหรือว่านักวิจารณ์หนังเนี่ยน่าจะได้ชมเรื่องนี้ เห็นถึงความสามารถของ ดารา ของการถ่ายทำของ องค์ประกอบต่างๆในหนังเรื่องนี้นะครับซึ่งผมคิดว่า สมบูรณ์มากทีเดียว
สาดกระสุนให้ว่อนไปเลย
13 เมษายนนี้ห้ามพลาดในโรงภาพยนตร์เท่านั้น